โอเคเอาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
เออไม่เห็น
เอาน้องตู้เซฟไง
น้ำตู้เซฟครับ
อ้าววันนี้เราจะมาทำอะไรครับ วันนี้เรามีอะไรมาเนี่ย
มาม่า
มาม่าแบบไหน
มาม่าแบบใหม่
แบบใหม่แบบไหนแบบใหม่คือร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนใช่ไหม
ใช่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 
อ่าโอเคเดี๋ยวนี้น้องเซฟจะมาทำ อ่ามาม่านะครับที่กำลังเป็น ที่นิยมเลยกำลังดังเลยตอนนี้ก็คือร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะมีสองรส ถืออันหนึ่ง อ่าอันนู้นอันนี้จะเป็นอ่ากล้องเห็นไหมตัวนี้จะเป็นอ่าชาบูนะครับชาบูจะเป็นซุปน้ำดำนะตัวนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น หม่าล่ารสหม่าล่านะครับอันนี้จะเผ็ดนิดนึงนะครับอ่ามาทีนี้เดี๋ยวอ่านก่อนน้องเซฟถือไว้อันนี้แกะไปแล้วเดี๋ยวจะลองจะลองแกะทำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้นะครับวิธีปรุงนะครับก็ อ่าเดี๋ยวลองเริ่มเลยนี้ก็ยังไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองแกะแล้วก็ทำตามไปเลยนะผมจะเป็นคนบอกแล้วก็ให้น้องเซฟเนี่ยเป็นคนทำจะได้รู้ว่าเอ๊ะเด็กจะทำได้ไหมนะครับอ่ะมาแกะเลยเดี๋ยวกล้องตามมาเลยครับผม ซูมเข้ามาใกล้ก็ได้ อ่ะด้านในด้านในมีอะไรอันแรก อันแรกจะเป็น อะไรอะเซฟ
เออไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรอะ น่าจะเป็นเหมือนเหมือนผักนะอันเนี้ย กล้องน่าจะเห็นอยู่นะเออ
นี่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 
อ่ะมันไม่แน่ใจว่ามืดไหมนะอันนี้มันจะเหมือนกับผักอบแห้งอะหนึ่งอันนะอันนี้อันนี้ช้อน ช้อนกับส้อมนะครับสีดำนะครับ นี้อีกอันนึงจะเป็นอ๋อในอันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปนะน้ำซุป น้ำซุปที่เป็นของอะไรนะ ชาบูน้ำดำนะครับแล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นเส้น
เฮ้ยอันนี้ไว้เอาร้อน
เส้นก็ เหมือนจะเท่ากับซองละห้าบาททั่วไปเรานะอันนี้นะครับแพ็คมานะครับกัน
แล้ววันนี้เอาไว้ความร้อน
กัน หืนมาอย่างดีนะครับ
อันนี้ไว้ความร้อน
อันนี้อะไรนะ
ไว้ความร้อน
ไว้ตัวทำความร้อนนะครับอันนี้จะเป็นตัวทำความร้อนนะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผมตัวนี้นะครับจะถูก
แต่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แพ็คเข้ามาในซองนะครับก็จะมีรูป คำเตือนต่างๆนะครับห้ามกินนะน้องๆหนูที่ดูอยู่ห้ามกินนะครับผมนะครับห้ามเผาไฟด้วยนะครับอ่าต้องทิ้งอย่างดีนะอันนี้
เพราะมันจะระเบิดเหรอ
อืมห้ามเผาไฟเนี่ยเห็นไหมทีนี้อ่าด้านในอันนี้อันนี้ก่อนมีฝา
มีฝาแล้วก็ต้องเอานี้ออก
ฝานี่ ฝามันจะมีรูด้วยนะครับอันนี้เป็นฝาปิดด้านบนนะครับแล้วก็ด้านใน
ก็แล้วก็เอา
ดูด้านในก่อน
แกะได้ไหม
ด้านในอันนี้อันนี้จะเป็นเป็นตัวเปลือกด้านนอกนะออกไปก่อนทีนี้ข้างในจะมี
แกะเหรอพ่อ
ชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใส่น้ำร้อนนะครับตัวทำความร้อนอ่ะมา
ใช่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 
ทีนี้เดี๋ยวน้องเซฟทำนะครับ
แกะแกะแกะเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะ บอกวิธีนะหนึ่งเอาถ้วยออกมาใช่ไหมสองฉีกถุงพลาสติกนี่ฉีกอันนี้ออก อ่านี่ถุงทำความร้อนอ่ะดูที่ข้างในเป็นยังไง
ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ
ฉีกกว้างๆเนี่ยเอากว้างๆ
ข้างในจะเป็นแบบแบบเนี้ย
อ่านี่เป็นถุง ถุงขาวๆนะ มันจะจะจะไม่ใช่พลาสติกนะอันเนี้ย
กินเหมือนไฟเลย
ถ้าความรู้สึกเหมือนถุงกาแฟนะถุงกาแฟที่ที่เอาไว้ชงกาแฟนะครับอ่าข้างในก็จะนิ่มๆนะ ไปไหนมาไหนได้ลองจับลองจับ
นะ
อ่ะนี้เอาใส่ไป เอาใส่วางเอาวางไว้ก่อนวางไว้ที่ก้นอ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใส่น้ำร้อนและเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง แค่ไหนแค่ไหนไหนดูก่อน ขอบถ้วยด้านล่างนะนี่เลยนะครับกล้องเห็นไหมจะมีขอบด้านในนะทีนึงนะครับอ่ะ เอานี่ใส่อ่ะเราเซฟเติมน้ำ
เติมน้ำแค่ไหน
เอาเอาแค่ขอบนี้นะขอบด้านใน
ไม่แกะ
โอเค มา ค่อยๆเท เทลงไปเลย กล้องเข้ามาใกล้ได้นะ จะได้เห็น เทวีเทวีอีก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  โอเค อีกหน่อยนึง นี่เริ่มพองแล้วนี่ครับทุกคนนี่นี่นี่ครับ มันเริ่มฟูเป็นไงล่ะเมื่อกี้มันแบนนะมันโดนน้ำปุ๊บมันพองเลยเป็นไง ยอดเลยน้องเซฟมาเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปก่อน ขั้นตอนต่อไป นะขยับมาใกล้กล้องดีกว่าพอดีกล้องชาร์จชาร์จแบตอยู่นะอ่าแกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและเติมน้ำอ่านี่อันนี้ถ้วยเล็กอ่าถ้วยเล็ก แกะบะหมี่ใส่ไปก่อนหันหน้าเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนดูไม่เห็นนะ
แล้วแล้ววันนี้เราจะแกะ
อ่าแกะ ระวังหกแล้วก็เอาใส่มานั่นแหละมามามาแกะกว้างๆดีก่อนใส่ นี่อ่ะ เละแล้วตอนนี้ โอเค อ่ะแล้วก็เอาผักแกะใส่ เร็วๆๆมันจะหายร้อนไหมน่ะ ผักเครื่องปรุง
<laughs> หล่นเลย หล่นเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ โอเคฉีกนะเอานี้ใส่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
นกแกะช้อนไว้รอ
นี่กลิ่นเหมือน เหมือนนี่เลยไอ้ข้าวหน้าปลาสวะที่เป็นซอสซีอิ๊วอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอเคแล้วก็เติมน้ำ
รู้ไหมโกโก้ครันช์หนึ่ง
เติมน้ำเข้าไปในนี้
คุณได้มื้อเช้าที่มีประโยชน์ถึง สิบหก ชาม
เติมน้ำเข้าไป
ประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดและช็อกโกแลตแสนอร่อย อุดมด้วยวิตามิน บี ห้า ชนิดและมีแคลเซียม อร่อยคุ้มค่ามื้อละ
พอพอแล้วพอแล้ว
ให้ความสุขทุกเช้า
นี่อะไรอ่ะผมเหรอเอาผมออกก่อน โอเคเสร็จแล้ว วางถ้วยด้านบนนี่เอาถ้วยนี้ช้อนอย่าพึ่งเอาถ้วยใส่นี้ก่อน
เสียวอ่ะ
หกไหม
เสียว
ถือดีถือดี อ่าวางลงไป
อุ้ย
เอาเหลือหกสิมา
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
มาปล่อยปล่อยปล่อยงั้น
ฮะ
โอเค
ตัวอะไรนี้
เอา โอเคเอานี้ออกก่อนเอานี้ออกก่อนเอาละทีนี้ปิดฝาฝาอยู่นี่ เดี๋ยวหน้าเราคนก่อนเดี๋ยวผักไม่สุกโอเคเอาผักใส่น้ำในน้ำก่อน เอาละปิดฝา
ไปฝาข้างนะ
ปิดฝาทางนี้ทางไหนทางนี้ทางนี้ใช่เลย จริงๆเราควรจะทำเร็วกว่านี้นะเพราะไม่งั้น
เฮ้ยมีควัน
ไอ้ที่ทำความร้อนเมื่อกี้เนี่ย
มีควันตรงนี้ด้วย
มันจะทำความร้อนได้หมดซะก่อนอะไร
พ่อ พ่อมันมีควันด้วย
อันนี้นี่กล้องดูนิดนึงครับควันมีควันขึ้นมาแล้วนะนี่
มีควัน
เห็นไหมในกล้องเห็นไหมเอามือควันร้อนนี่
อุ้ย
เอามือกดไม่ได้ร้อน แล้วก็อย่างนี้บอกว่าให้ทิ้งไว้ห้าถึงสิบนาทีโอ้โหหลับเลยแล้วนะ นะระหว่างรอ จับเวลาตอนนี้กี่นาทีแล้วสามสิบห้า เราเอาสัก สี่สิบแล้วกันสิบนาที โอเค อ่าโอเคครับผมก็ครบ อ่าสิบนาทีแล้วนะเมื่อกี้สองทุ่มสามห้าอันนี้สองทุ่มสี่สิบหกแล้วมาทีนี้เรามาเริ่มเปิดกันนะถือช้อนเดี๋ยวจะให้น้องเซฟกินให้ดูนะ
อุ้ยมันร้อนอย่างนี้เลย
ตอนนี้สังเกตได้ว่าควันมันหายไปแล้วนะ ควันไม่มีแล้วนะ
อ้าวมีน้ำออกมาอีก
โอเค โอ้โห เป็นไง ยังร้อนอยู่นะเนี่ย ข้างๆก็ยังร้อนอยู่นะ
จะกินยังไงล่ะ
ไหนมาไหนลองซิ เดี๋ยวนี้มันร้อนต้องเป่าก่อนอันนี้มันเป็นเหมือน สาหร่ายเหรอสาหร่ายหรือเห็ดเนี่ย
สาหร่ายมั่ง
ลองดูนะ น่าจะเป็นเหมือนเห็ด เห็ดหูหนูอะ น่าจะเป็นเห็ดหูหนูนะอันนี้ โอเค
เห็ดอะไร
นี้เราลองคนก่อนนะครับ ดูน่ากินมากเลยเซฟ เราน่าจะเอาผักเอาไข่มาใส่ด้วยนะ
เอ้ยจะน่ากินเลยพี่
เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรารีวิวแบบ original ก่อนนะครับอ่า
แดงเลย
ลองดมนี่ อืมหอมนะทุกคน
อืม มันจะกินจะพูดอย่างไร พ่อกินบ้างดิ พ่อ กินลองกินให้หนูดูหน่อย
อ่ะเป่าแล้วมาลอง
กินให้หนูดูหน่อย
อ่ะลองกิน เป็นไงบ้าง
รสชาติดีมาก
อืมเอาไม่ต้องอื้ออร่อยแล้วเหรอ
อืม
เอาใหม่ดิเอาใหม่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 เอาแบบ
ซุปอร่อยมากกว่า มาม่าก็อร่อย
อ่ะต้องบอกอืมหันมางี้หันมางี้หันหากล้องด้วยอืม
อืม อร่อย
อืมแล้วไงต่ออืม
พ่อลองกินมาม่าดิ ลองกินมาม่าดิ
อ่ะเดี๋ยวลองชมเดี๋ยวลองชิมนิดนึงอืมอร่อยเนี่ย
ลองกินมาม่าดิโคตรอร่อยเลย
อร่อยมากๆอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อ พ่อ มันลองกินมาม่าดิ กินมาม่า
มาม่าเส้นร้อนอยู่เอาเปล่าก่อนใช้ได้นะทุกคนอันนี้รสชาติเหมือนชาบูอ่ะชาบู
อันนี้เขาเรียกว่าชาบูนะ
ใช่ชาบูตามอะไรเขาเรียกอะไรตามห้างสรรพสินค้าเหมือนกันรสชาติน้ำซุปน้ำดำแต่ว่าถ้าจะให้อร่อยมากกว่านี้ก็ถ้าสำหรับคนโตนะก็ต้องปรุงปรุงสักนิดนึงอ่ะลองเส้นก่อนเป็นไงบ้างอ่ะเอ้ยเป่ายังอ่ะร้อนไหมเป็นไงบ้างครับ
อืม รสชาติก็ อืมก็ใช้ได้นะ
อืมลองเห็ดไหม
กินยังไงล่ะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชิมก่อนทุกคนนี่นะด้านในนะมันจะเป็นแบบนี้มันจะร้อนอยู่ตลอดนะเพราะข้างล่างมันก็ยังร้อนอยู่นะครับ
ข้างล่างจะ
ก็กินกินไปด้วยร้อนไปด้วยนะครับมันก็จะออกหวานๆนะหวานน้ำซุปชาบูนะหอมดีอร่อยด้วยนะครับใครถ้าใครอยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมฝากลิงก์ตัวแทนจำหน่ายไว้ด้านล่างกันแล้วกันนะครับหรือไงก็เม้นเข้ามาได้นะครับว่าจะสั่งซื้ออันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะพอดีผมซื้อของมาเห็นมันนี่ก็เลยมาถ่ายลงเฉยๆนะครับโอเค
รอก่อน กินก่อน
โอเคอ่ะให้ให้น้องเซฟกินไปเลยนะครับตอนนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยว bye bye ท่านผู้ชมก่อนคนผู้ชมก่อน bye bye ทุกคนก่อนอ้าว
บ๊ายบา ย
bye bye อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อยากให้เรารีวิวอะไรหรืออ่าอยากให้เราถ่ายคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ